ครับช่วงนี้ไปติดตามที่จังหวัดเชียงรายนะครับ โดยทางด้านจังหวัดเชียงรายครับก็ได้มีการตรวจค้นแหล่งพนันออนไลน์ในพื้นที่อำเภอแม่สายนะครับสามารถที่จะจับผู้ต้องหาจำนวนเจ็ดคนพร้อมของกลาง ยี่สิบ รายการเลยนะครับ ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายได้นำหมายค้นเข้าทำการตรวจค้นเป้าหมายหลังจากที่สืบทราบว่ามีการลักลอบเปิดเว็บพนันออนไลน์ในพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับจุดที่หนึ่งก็คือที่บริเวณบ้านเช่าเลขที่ เก้าร้อยห้าสิบเก้าทับหนึ่งสี่ หมู่ที่ สิบสี่ ตำบลแม่สายนะครับก็พบว่ามีการลักลอบจัดตั้งสำนักงานพนันออนไลน์ในรูปแบบต่างๆแล้วก็จับผู้ต้องหาได้จำนวน เจ็ด คนนะครับพร้อมกับของกลาง ยี่สิบ รายการครับ
ค่ะส่วนที่ชุมชนเหมืองแดงซอยห้าที่บ้านเช่าเลขที่ หนึ่งสามแปดทับหก หมู่สิบ ตำบลแม่สายนะคะก็พบว่าเป็นสถานที่ตั้งสำนักงานค่ะก็มีการตรวจยึดคอมพิวเตอร์จำนวนสามเครื่องกล้องโทรทัศน์วงจรปิดสองเครื่องมาตรวจสอบขยายผลโดยเป็นการสั่งการเพื่อกวาดล้างการลักลอบเล่นการพนันในทุกรูปแบบตามนโยบายเร่งด่วนและสำคัญเพราะว่าเป็นการซ้ำเติมความเดือดร้อนจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ